สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขเจาะใจลุงหวัง งวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่น 7 2 เลขชุด 2 ตัว 71 73 76 78 23 26 27 28 ชุด 3 ตัว 6 7 3 ในงวดวันที่ 16 กันยายน เลขเด่น 7 เข้าหลักร้อยบน ชุด 2 ตัว 7 5 เข้า 2 ตัวล่าง พิชิตชัย งวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่น 5 7 2 4 8 ในงวดวันที่ 16 กันยายน เลขเด่น 7 เข้าหลักร้อยบนหลักสิบล่าง นำเลขเด่นพิชิตชัยจัดเป็นชุด 2 ตัว 24 25 27 28 45 47 48 57 58 78 โค้งสุดท้ายงวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่นบน 4 8 ชุด 2 ตัว 4 3 4 5 4 6 4 9 8 3 8 5 8 6 8 9 ชุด 3 ตัว 0 4 5 3 4 9 1 8 5 7 8 9 ระวังชุดเบิ้ล 4 4 8 8 ล่างให้เด่น 2 กับ 5 ชุด 2 ตัวล่าง 2 0 2 4 2 6 2 8 5 0 5 4 5 6 5 8 ระวังชุดเบิ้ล 2 2 5 5 ในงวดวันที่ 16 กันยายน เลขเด่นบน 3 เข้าหลักหน่วยบน เลขเด่นล่าง 7 เข้าหลักสิบล่าง ชุด 2 ตัว 7 5 เข้า 2 ตัวล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ